ก้องใจกล้ามันเก็บไว้ในใจ
เออมันไม่ต้องแสดงออกขนาดนั้น
ทุกคนรู้
ใช่ว่ากล้า
กล้าไหม
กล้า
นี่ ถ้าเมียพูดว่าไม่คือ
ครับ
คนนี้พอแต่งงานแล้วเป็นพ่อบ้านแล้ว
ครับ
ใครเป็นพ่อบ้านที่ใจกล้ากว่ากันนี่ นี่
แล้วไม่มีใครออกตัวด้วยนะนั่งนั่งนิ่งกัน
ใช่
ไม่มี
คือการการที่เราจะมาเล่นแบบเนี้ยมันทำให้ชีวิตเรามันไม่มีความสุข
ใช่ใครมันจะมาออกตัวขนาดนั้นเนอะ
ใช่
พี่วิลลี่เนอะ
พูดเรื่องนี้ไปจะพูดทำไม
พูด
เรื่องใจก้องใจกล้ามันเก็บไว้ในใจ
เออมันไม่ต้องแสดงออกขนาดนั้น
ทุกคนรู้
ใช่ว่ากล้า
กล้าไหม
กล้า
นี่ ถ้าเมียพูดว่าไม่คือ
ครับ
จบง่ายๆอยู่เป็น
เออ
อยู่เป็น
จะไปเถียงให้มันยืดยาวทำไมไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์จริงๆให้เขาชนะไปเลย
เออเพราะสุดท้ายเราก็ไม่ชนะอยู่แล้ว
ไม่มีทางมันหมดโอกาสแล้ว
โอ้ยดูเข้าใจกันหมดเลยนะเนี่ย
นี่พ่อผม นี่คือเขาเรียกว่า
อะไร
อะไรวะ
เท่าแก่
เท่าแก่ผมในงานแต่งนี่คือเท่าแก่ผมนี่คือเท่าแก่ผม
ใช่ครับขอบคุณมากที่
เท่าแก่ผม
ชวนผมไปแล้วก็ให้ผมเป็นเท่าแก่
เท่าแก่ผมงานแต่งคือคนนี้เลยคุณพ่อผมไปสู่ขอพยาให้ผม
ยอด
ถ้าไม่มีเขาเนี่ยผมไม่ได้แต่งงาน
แล้วพูดยังไงอะตอนนั้นพูดยังไง
อะไรนะ
ตอนเป็นเท่าแก่ต้องพูดยังไง
โอ้ยพี่เชื่อไหมแล้วลืมไปคำหนึ่งแต่เราก็ปลิ้นปล้อนไง
เรา
ก็ไปถึงปุ๊บวันนี้ครอบครัวภูพานเนี่ยเขาก็ เอ๊ะ หายเมียนั่งอยู่ด้วย หันไปกะว่าจะให้เขาช่วยไอ้คำนั้นที่เขาเรียกว่าอะไรว่าที่เอาเงินมากอง
กองกองทอง
ไว้
มากกันเลย
เออ
สินสอด
สินสอดอ่ะ
คำว่าสินสอดลืมหันไปหายาหลีโอ้ฝรั่งด้วยคงช่วยไม่ได้ โหตอนนี้คงบอกว่าเอาตังค์มาเป็นกองเป็นอึกทองเธอใส่พาน
ละเอียดเลยละเอียด
ละเอียด
ละเอียดเลย
ละเอียดทวงเวลาไปเรื่อยๆก่อน
ว่าเดี๋ยวว่ามันมาเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวมันมาไม่มาไม่มาเลย
มันตื่นเต้นไงหนแรก
เลยข้ามไปจนถึงแบบว่าเขาอยากจะสร้างชีวิตคู่ด้วยกันหวังว่าคงจะอนุญาตอะไรเงี้ยแล้วก็รอดพ้นไปไอ้นี่ก็บีบเอาให้สนุกเลยพ่อเอาให้สนุกเลย ผู้ใหญ่เต็มเลยจะให้สนุกเอาให้สนุกเลยพ่อเอาสนุกผมจะจดจำสนุกเลยเอาฮาเอาฮา
เฮ้ยแต่สนุกจริงๆผมบอกงานแต่งสนุกมีมีคลิปอยู่ในผมถ่ายเก็บไว้ทุกคนชอบมากทุกคนกลายเป็นว่าบอกว่าชอบงานแต่งอันนี้มากแล้วก็ชอบพี่วิลลี่มากที่มันเป็นแบบเป็นทั้งเหมือนเป็นเถ้าแก่ที่เป็นพิธีกรอ่ะแล้วเขาก็พูดของเขาไปเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่าง
ช่วงนี้เราไม่มีงานไม่ค่อยมีอะไรมาก
ไปรับนั่นนี่
รับเป็นเถ้าแก่ เออ
ขายงานเลย
ดีใจพอเขาพอเขา ท้องมีลูกออกมาปุ๊บนี่โอ้โห
เพราะพี่พี่พี่หลีก็เป็นเพื่อนคุณพ่อผมก็เลยเหมาะสมมากที่เขาจะเป็นเถ้าแก่ให้เราอะไรเงี้ย
รุ่นเดียวกันไล่ๆกันครอบครัวเขาครอบครัวยายหลีนี่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยโตมาด้วยกันก็เลยอ่ะโอเคไป